พายุคัลแมกีที่กำลังเคลื่อนมาสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้เกิดความกังวลและความเตือนรับผิดชอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมทางหลวงได้สั่งเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมและน้ำป่าตลิ่งได้มาดูว่ากรมทางหลวงได้จัดเต็มการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง การเตรียมความพร้อมและการช่วยเหลือประชาชน กรมทางหลวงได้สั่งให้สำนักงานทางหลวงและแขวงทางหลวงในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรเครื่องจักรกลและอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีซึ่งการเตรียมความพร้อมนี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อการช่วยเหลือในช่วงฉุกเฉินจึงต้องมีการเตรียมตัวและอุปกรณ์อย่างเต็มที่ สำหรับพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบได้แก่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดสุโขทัยจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอ่างทองและจังหวัดอุทัยธานีซึ่งอาจมีฝนตกต่อเนื่องและมีน้ำล้นตลิ่งในบางจุดกรมทางหลวงได้เน้นย้ำให้หน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการตามคำสั่งดังต่อไปนี้ เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำและอุทกภัยอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะบริเวณทางหลวงที่ตัดผ่านพื้นที่ลุ่มแม่น้ำและจุดเสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากพร้อมทั้งรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องไปยังศูนย์บริหารงานอุบัติภัยกรมทางหลวง ติดตั้งป้ายเตือนและเสาแสดงแนวเขตทางอย่างชัดเจนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อเตือนผู้ใช้ทางให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางและเมื่อระดับน้ำลดลงให้เร่งเข้าประเมินความเสียหายและดำเนินการซ่อมแซมเบื้องต้นโดยเร็วเพื่อเปิดการจราจรให้ประชาชนสัญจรได้ตามปกติ บูรณาการร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนกำลังคนรถบรรทุกน้ำและทรัพยากรที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุคัลแมกีอย่างเต็มที่ จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วนทั้งการอำนวยความสะดวกในการสัญจรการส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์อาหารน้ำดื่มและของใช้จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชน กรมทางหลวงได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังพร้อมรายงานสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งจัดตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่เสี่ยงภัยซึ่งการเตรียมความพร้อมและการจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังนี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อการช่วยเหลือในช่วงฉุกเฉินทำให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลือทันทีและอย่างเต็มที่ เส้นทางน้ำท่วมและเส้นทางเลี่ยง เพื่อเตือนผู้ใช้ทางและป้องกันอุบัติภัยกรมทางหลวงได้ติดตั้งป้ายเตือนและเสาแสดงแนวเขตทางอย่างชัดเจนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบซึ่งเส้นทางที่ผ่านไม่ได้และเส้นทางเลี่ยงได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ทลสิบสองฮอดวังลุงบ้านนาคเรือช่วงกอง สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดสองห้าศูนย์ และช่วงกม สิบสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสี่สองศูนย์ศูนย์ เส้นทางเลี่ยงไปอำเภอฮอดบริษัทนาคอเรือ จากบ้านหางดงอำเภอฮอดใช้เส้นทลสิบสองจนถึงบ้านโค้งงามกมหกสองศูนย์ศูนย์เลี้ยวขวาเข้าซอยข้างร้านโค้งงามการเกษตร ใช้เส้นทางท้องถิ่นไปบรรจบทล หนึ่งพันสิบสอง กิโลเมตร สิบสี่เก้าศูนย์ศูนย์ ที่สหกรณ์นิคมนาคอเรือเลี้ยวขวาไปบ้านนาคอเรือทลหนึ่งสามสองสองเชียงดาวบ้านเมืองณช่วงกมหนึ่งสองหกแปดสี่ห้า กมหนึ่งสองหกเก้าเจ็ดห้า เส้นทางเลี่ยงต่อไป จังหวัดสุโขทัยทลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าช่วงกมสิบสี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงสิบเก้า แปดศูนย์ศูนย์อเมืองสุโขทัยทลหนึ่งสามสี่เจ็ดช่วงกมศูนย์นหนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงห้าสองศูนย์ศูนย์อเมืองสุโขทัย เส้นทางเลี่ยงจังหวัดตากและไปจังหวัดพิษณุโลก ไปจังหวัดพิษณุโลกเข้าสู่ทลหนึ่งสองเจ็ดสองถึงสามแยกบ้านนาเลี้ยวขวาเข้าทลหนึ่งสองเจ็ดสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสทสามศูนย์หนึ่งเจ็ด ไปอเมืองสุโขทัยและไปจังหวัดพิษณุโลก ไปจังหวัดตากเข้าสู่ทลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโค้งตานกเข้าทลสิบสองเข้าเมืองสุโขทัยสี่แยกคลองโพเข้าทลหนึ่งร้อยหนึ่งและเข้าสู่สทสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเลี้ยวเข้าทลหนึ่งสองเจ็ดสองเพื่อไปจังหวัดตาก จังหวัดอุทัยธานีทลสามสามหนึ่งเก้าช่วงกมสิบเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ถึงสิบแปด สี่ศูนย์ศูนย์อทับทันบันไดสามขั้นทับทัน เส้นทางเลี่ยงต่อไป เส้นทางเลี่ยงเขื่อนวังล่มทละสามสามหนึ่งเก้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเขื่อนวังล่ม วิ่งถนนท้องถิ่นไปบรรจบทละสามสองสองหนึ่งเลี้ยวซ้ายที่กมศูนย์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  เดินทางบนทลสามสองสองหนึ่งไปอทับทัน หากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลเส้นทางหรือแจ้งเหตุอุทกภัยบนทางหลวงสามารถติดต่อสายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกโทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรับข้อมูลและความช่วยเหลือตามที่จำเป็น และนี่คือเส้นทางเลี่ยงที่แนะนำให้ประชาชนใช้เพื่อหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจากน้ำท่วมซึ่งเป็นการเตือนภัยและช่วยให้ประชาชนได้เดินทางอย่างปลอดภัยมากขึ้น คำถามสำหรับความคิดเห็นและการแสดงความคิดเห็น คุณคิดว่าการเตรียมความพร้อมของกรมทางหลวงเหมาะสมหรือไม่มีสิ่งที่ควรปรับปรุงเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการติดตั้งเส้นทางเลี่ยงและการเตือน